Volt Inu กำลังกลับมาและ comeback นะครับ และคราวนี้ถือว่าเป็นการ comeback ที่สุดยอดมากๆเลย และความสุดยอดของมันคืออะไรนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราไปติดตามชมในตัวคลิปนี้
ส่วนข้า คือ Coin New Moon
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามข่าวสารเกี่ยวกับ Volt Inu Volt Inu เนี่ย ถามว่าเป็นเหรียญที่ตอนนี้เสี่ยงไหม ถ้าเกิดคุณจะลงทุน เอาง่ายๆพื้นฐาน สิบ ดอลลาร์นะครับ เอาสักพันหนึ่งก็ได้ คุณเสี่ยงหรือเปล่า เสี่ยงมากน้อยขนาดไหน คุณควรลงทุนในเหรียญนี้หรือไม่ ผมต้องย้ำนะครับว่าคนหลายคนอาจจะขาดความมั่นใจในการลงทุนของ Volt Inu ไป เนื่องจากว่า Volt Inu เนี่ยได้ออกจากกระดาน L Bank ออกจากกระดาน Bitmart อ่าถ้าเกิดผมดูสาเหตุหลักๆนะครับ ก็คือเรื่องของแรงซื้อนะ Volt Inu เนี่ยมีปัญหาเรื่องแรงซื้อมากๆนะครับ สังเกตในช่วงประมาณต้นเดือนเมษาเนี่ย Volt Inu เนี่ยราคาลงไปถึงประมาณ ห้าพัน กว่าๆ หกพัน ที่ ศูนย์จุดสิบเอ็ด ตัวนะครับ หลังจากที่มันเคยเปิดตัวครั้งแรกนะครับในกระดาน Hotbit และในกระดาน Hotbit เนี่ยก็ทำสถิติแบบดีมากๆเลยคือราคาแข็งมากๆนะครับ อยู่ที่ประมาณ แปดพัน หกพัน หรือ แปดพัน เนี่ยแหละ ผมจำตอนช่วงนั้นไม่ได้ ราคาประมาณนี้นะครับ เราก็อยู่ไปได้แบบเกือบสามอาทิตย์เลยนะครับ เราก็แข็งมากๆไม่ลง พอหลังจากสักสองหรือสามอาทิตย์ก็ราคาค่อยๆเทลงมานะครับ จนเหลือศูนย์ สิบหกตัวนะครับ ประมาณ เจ็ดพัน หกพัน เนี่ย ผมก็ไล่เก็บนะ ตั้งแต่มันลงสัก สี่พัน ละนะครับ สี่พัน สามพัน ไล่เก็บเรื่อยๆเลย ไม่กลัวนะครับ บอก Volt Inu เนี่ย โอ้เห็นราคาแข็งแล้วอย่างเงี้ยนะครับ ค่อยๆมั่นใจหน่อยว่าแรงซื้อเนี่ยมันดีงั้นตอนนี้นะครับ ถ้าพูดโดยทั่วไปนะ ถ้าคุณจะซื้อเหรียญต้นน้ำนะ สิบห้า สิบหก ตัว คุณต้องดูแรงซื้อก่อนนะครับ แรงซื้อว่า อ่า มันมีทางมากน้อยขนาดไหนนะครับ มันมีแนวโน้มมากน้อยขนาดไหนที่มันไอเหรียญนั้นจะมีแรงซื้อแบบ เขาเรียกว่าการรักษาระดับราคาได้ดีนะครับ พอสมควรนะ ถึงแม้ว่ามันอาจจะมีปัญหาบ้างนะครับ ราคาอาจจะร่วงแรงบ้าง แต่ขอให้มันมีแรงซื้อนะครับ หลอดเขียวๆยาวๆ ถ้าเกิดคุณดูในกราฟอะนะครับ ก็จะเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจของคุณเหมือนกันนะครับ ว่าคุณจะลงทุนกับเหรียญแบบนี้ค่อนข้างเยอะหน่อย ส่วนไหน ส่วนตัวไหนที่เหรียญที่มันเสี่ยงนะครับ เหรียญที่มันค่อนข้างเสี่ยง และเหรียญเนี่ยมันไปต่อไม่ได้นะครับ ก็คุณจัดพอร์ตไว้สักสิบดอลลาร์นะครับ ราคามันร่วงๆจริงๆนะครับ ราคาแบบมันคุมไม่ไหวนะครับ ลงไปสิบหก สิบเจ็ดตัวนะครับ สิบเจ็ดตัวอย่างเงี้ย ก็น่าเป็นห่วง ก็มีตัวอย่างอย่างชิปโตโร่นะครับ รออีกประมาณสักสิบกว่าวันนะครับ เดี๋ยวมันจะเข้ากระดานฮอตบิทใหม่ คนหลายคนอาจจะหาว่ามันเป็น scam นะครับ แต่ว่าอาชีพเขาอะนะนะครับ เราก็เหรียญพวกนี้มันยังไงมันก็ต้องลงทุนมันต้องมีการลงทุนนะครับ ถ้าเกิดอ่าอยู่ในโลกของบล็อกเชนแล้วเราแบบไปไปหนีหายตายจากไปนะครับ เราไปเปิดเหรียญใหม่นะครับ ก็ลำบากนะ ก็พยายามแก้กันอยู่นะครับ ชิปโตโร่ก็มีการอัปเดตข่าวตลอดนะครับ ลองเข้าไปตาม Twitter ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดไปอย่าง Squid Game นะครับ หายก็หายเลยนะครับ ทั้งทั้ง Twitter ทั้งอะไรพวกนี้ เอาแหละนะ ตอนนี้ Volt Inu นะครับ ก็กำลังสู้ราคาอยู่ ในช่วงประมาณวันสองวันที่แล้วนะครับ ก็มีคนซื้อเข้ามานะครับ เป็นแรงซื้อแบบ ถ้าเกิดในระดับของเหรียญพวกนี้ถือว่าเยอะนะครับ ถือว่าเป็นวาฬได้เลยนะ แต่เป็นวาฬระดับต้นๆนะครับ ก็ซื้อประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดเก้าสี่ ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ได้รับไอเหรียญที่จาก Volt Inu เนี่ย ฉะนั้นตัวนี้นะครับ เขาก็เข้าซื้อในราคาที่ต่ำที่สุดละนะครับ ในราคาประมาณ ศูนย์จุดหก ตัว สี่พันสามร้อยยี่สิบ นะ ก็เป็นราคาที่สูงมากๆนะครับ ราคาที่ต่ำที่สุดแหละนะครับ ก็ทำการช้อนซื้อในราคานี้ นั้นเหรียญทุกตัวตัวไหนที่มีโปรเจกต์นะครับ อย่างชิโนบิหรือชินจา ผมก็บอกแบบเดียวกันคือ ราคาเนี่ยวานเนี่ยรอให้มันต่ำที่สุดนะครับ เมาเนี่ยเทขายไปเยอะที่สุดนะครับ แล้วจะทำการช้อนซื้อในราคาที่ถูกที่สุดแบบนี้ แล้วราคาจะมีการ up level ขึ้นไป Market Cap ตอนนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้า ล้านนะครับ ประมาณนั้นดอลลาร์นะ ก็สาเหตุมาจากนะครับ ที่ราคามันร่วงแล้วมันคงราคาไม่ไหวจากครั้งที่แล้วนะครับ ที่มันขึ้นไปประมาณพันเกือบ สองพันน่ะ ที่ศูนย์สิบห้าตัวนะครับ ที่มันขึ้นไประดับนั้นได้นะครับ ต้อง ต้องย้ำนะครับว่ากำลังซื้อมันดี แต่ปัญหาก็คือว่าการอัปเกรดนะครับ กระเป๋านะครับ เป็นเวอร์ชั่นสอง ที่ทำให้อ่ามันไม่สามารถที่จะซื้อใน Pancake Swap ได้นะครับ เพราะว่ามันอยู่ในเครือข่ายของ บี เอส ซี มันก็ซื้อใน Pancake Swap นะครับ มันไม่สามารถซื้อได้นะครับ เป็นเหตุอันหนึ่งที่ทำให้ราคามันถดหดหายลง และก็ต้องออกจากกระดาน L Bank กับ Bitmart ไปนะครับ เป็นเพราะเหตุนี้แหละ แต่เชื่อว่าเร็วๆนี้นะครับ จะกลับมาอย่างแน่นอน ตอนนี้กำลังไต่ราคาขึ้นไปเรื่อยๆอยู่ ถ้าจะกลับมา Bitmart กับ L Bank ได้นะครับ ก็ต้องอย่างน้อยให้ได้สักประมาณสัก สามพัน สี่พัน ห้าพัน นะครับ กลับไปที่ไฮเดิม ให้กระดานเนี่ยมันมีความมั่นใจซะหน่อยนะครับ เอาแหละนะ โดยตอนนี้นะครับ ก็ Volt Inu ก็อยู่ในช่วงที่ต้องมีการอัปเกรดราคานะครับ แต่ก็มีวาฬเข้ามาซื้อนะครับ และถ้าเกิดคุณถามผมตอนนี้นะครับว่า Volt Inu ตอนนี้ควรช้อนไหม ผมบอกยากนะ เพราะเหรียญพวกนี้มันมันวาฬเข้ามาแล้วอะนะครับ ถ้าเกิดคุณไปใส่เงินเนี่ย บางทีเนี่ย อาจจะติดดอยนะ อาจจะติดดอย เพราะเราไม่รู้นี่นะครับ แล้วรวมถึงมันเป็นวาฬตัวเดียวด้วยนะครับ มันไม่ใช่วาฬหลายตัวที่จะคอยแบบคุมเชิงเรื่องของราคากันนะครับ หรือทำยุทธศาสตร์เรื่องของราคากันนะ ก็ย้ำนะครับว่าถ้าเกิดเป็นไปได้รอมันย่อหน่อยนะครับ รอมันย่อสักนิดหน่อยนะครับ ให้มันดูย่อครั้งใหญ่ๆก่อนนะครับ อาจสมมุติว่าตอนนี้มันไปถึง พันห้าร้อย นะครับ พันห้าร้อยยี่สิบ กว่า แล้วมันไปได้สูงสุดละช่วงนี้ แล้วไม่มีการย่อกลับมาที่ ศูนย์จุดหก ตัว อันนี้ผมโอเคเลยนะครับ ก็ลองเข้าไปได้ แต่ถ้าเกิดในกรณีที่มันไปตลอดนะครับ จนถึงประมาณ สี่พัน ห้าพัน น่ะ ก็ต้องดูกันอีกทีนะครับว่า ทิศทางมันจะเป็นยังไง แต่ใครอยากจะเสี่ยง ก็ก็ยินดีนะ เพราะว่ามันแค่ ศูนย์จุดหกห้า ตัวเองนะครับ ก็เดี๋ยวพอมันลงสัก ศูนย์จุดหก ตัวค่อยไปช้อนก็ได้ นะครับ ไม่ต้องเยอะ เหรียญพวกนี้มันมีความเสี่ยงอยู่ แต่ว่าส่วนตัวผมนะครับ เหรียญพวกนี้ทำไมผมถึง ชอบนะ Volt Inu ทำไมผมถึงมีความชอบแล้วก็เชียร์ในเหรียญนี้ เนื่องจากผมไปดูไอ้ทวิตเตอร์ของชินจาหรือชิโนบินะครับ มีเมตาเวิร์สตัวใหม่ ดังนั้นเมตาเวิร์สตัวใหม่นะครับ ก็มีตัวละครต่างๆ อย่างวูเวอร์อินุ อย่างชิโนบิ หรือชินจา และในนั้นนะครับ ในเกมเมตาเวิร์สมี Volt Inu ด้วย ที่เป็นหมาตัวขาวๆนะครับ คุณสนใจอ่ะ ลองเข้าไปศึกษารายละเอียดหรือไปดูในคลิปก็ได้นะครับ ฉะนั้นอันนี้เป็นเหตุที่ทำให้ผมมั่นใจมากขึ้นว่า Volt Inu เนี่ยเป็นเหรียญเครือข่ายของชินจานะครับ ที่ค่อนข้างดีเลย นะ คุณก็สามารถที่จะไปซื้อ เหรียญพวกนี้ได้ นะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าคุณมั่นใจขนาดไหน นะครับ ส่วนตัวผมอะถ้าสิบผมให้สัก หกแล้วกันนะ ที่จะซื้อนะครับ ซื้อไปสักสิบดอลลาร์ก็ได้นะครับ ย่อค่อยซื้อต่อ นะ หรือว่าคุณจะจัดสิบดอลลาร์ค่อยๆทยอยซื้อ ซื้อทีละราคานะครับ พอลงก็ซื้อทีละราคาแล้วกัน นะครับ ประมาณนั้นจะได้เสี่ยงน้อยนะครับ ไม่ใช่แบบเอาเงินหมื่นเอาเงินแสนทุ่มเข้าไปในเหรียญพวกนี้ แล้วผลปรากฏว่า เหรียญพวกนี้มัน เกิดเหตุขัดข้องอะไรเนี่ย มันก็เป็นความเสี่ยงระดับหนึ่งเลย เอาแหละสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามเรามีหลายช่องทาง และช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ ทักเข้ามาได้ที่เพจนะ เดี๋ยวเรามี กลุ่มนะครับ ที่เป็น Volt Inu อยู่ จะพาเข้ากลุ่ม วันนี้นะครับ เรามีสปอนเซอร์หนึ่งตัวนะครับ ชื่อ เอ็ม ซี Miner Service บริการเกี่ยวกับเครื่องขุด คุณอยากจะขุดคริปโต คุณก็สามารถขุดได้ นะครับ ถ้าเกิดคุณชอบ หรือว่าคุณคิดว่า ในช่วงนี้ มันไม่มีธุรกิจอะไรที่น่าทำแล้ว นะครับ เพราะมันทำไม่ได้ ธุรกิจเนี่ยมัน ไม่ไหวนะครับ ผมหมายถึงมันไม่ไหว นะครับ ก็สามารถเข้าไป ติดตามได้นะครับ เข้าไปติดตามได้ เพราะว่าเข้าไปสอบถามได้นะเพราะว่ามันก็มีหลายเหรียญไม่มีเกือบทุกเหรียญเลยมั้งนะครับ ให้ขุด นะพอบริษัทนี้ใหญ่เหมือนกันนะครับ แล้วก็อยู่ภายใต้ของ StarNet นะครับ มีทั้งฝากเครื่องขุดนะครับ ฝากขุดก็ได้ ซื้อเครื่องขุด ซ่อมเครื่องขุด มีประกันด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ บอกกับทุกท่านนะครับ ว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง ผู้ที่ลงทุนควรจะตัดสินใจข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุน และสำหรับวันนี้ผมก็หวังว่า Volt Inu นะครับ จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัว